โอ้ แตงเก็บแตง
โอ้ ผลผลิต
หมดกัน
นี่หน่วยหนึ่งบ่ทันใหญ่ นี่แม่ทั้งเทิง
เออ
ผลหน่วยตารางแก่ละ
บ่นั่นเอาไง
แก่แล้วแก่แล้ว ปลูกหยังก็พอได้กินเนาะ ปลูกตอนใดคือได้กินหน่วยไว้แท้ เขาบ่ได้เข้ามาบ่
ได้หลายกิโลนี่
โอ้ยบักเขียบกระดก
ผลไม้ ผลไม้ค่ะอุ้ยว่าแม่นตาตีเหรอเกด
เอ้ยนั่น
ตาตีตาตีตาลาน
พูด
ลงอยู่ในกลัวอีเกด
ดกดก
ไปกินอีเกดกับยายกอง สองคน
พูดผลงานใน ดกคัก
ห้าหัวห้าหาง
มือแต่แนวกินเนาะอุ้ยบักเขือกับพ่อกินละตัวนี้ พูน สีขาวก็มี
แห้ง
หน่วยหนึ่ง ผักแก้มมือบ่อยากเนาะ
เอาบักดินฟ้าไปให้พ่อใหญ่นะแมว
ใช่ละ อู้นี่บักแข้งบักแข้งก็เริ่มดกละ ไปเบิ่งบักลีนฟ้า ปาด พี่น้องเอ้ย บักส้มโอ อุ้ยดกคักเนาะ สดๆจากต้น
โอ้ยตาย
เอาได้บ่ล่ะ
อืม เห็นยัง
เด็ดได้บ่เจ้า เครืออันนี้มันอันนี้ละตัวนี้ มะระขี้นก
ไม่เกินมัน ไม่ได้กัน เออกูได้กินกัน
ซ้อนบักส้มโอ ดกคัก
เฮ้ย
แบบดก มองหันกับบักม่วงย่างดก ผู้ใดนอมา นี่ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปส่งงาน
อมอเหรอ อมอ
อุ้ยหอมเปรย์คืองามแท้
งามเนาะคนปลูกงาม
ป๊าดงามคือคนปลูกเลย งามมากเลยมะละกอก็งาม เนี่ยกิน บืดเลย
มาถ่ายผักกะแยงเนี่ย
นี่ ผักกะแยงแห้งงาม
อะไรคะ